โอเคสวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับท่านใดที่ตั้งงบไว้ไม่เกิน 3,000 ผมแนะนำตัวนี้เลยแล้วก็เป็นไม้ซีบ้าสวยมากสวยมากเลยสวยตัวนี้สวยเลยนะครับผมนี่ ไม้หลังนี่กินขาดเลยนะครับผมเป็นไม้ซีบ้านะครับผมแล้วก็จะมีตัวตั้งสายให้ในตัวด้วยตัวนี้จะเป็นโปร่ง ไฟฟ้าเป็นมือหนึ่งนะครับผมเป็นมือหนึ่งนะครับ ขายถูกกว่าบนห้างบนห้างขายตัวนี้บนห้างมีไม่ต่ำกว่า 3,500 เดี๋ยวฟังเสียงก่อนตัวนี้คุ้มมากเลย อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นต่อกับตู้แอมนะเดี๋ยวผมจะเล่นเสียงกีตาร์เปล่าให้ฟังเดี๋ยวรอฟังเสียงกีตาร์กับตู้แอมก่อน ว้าวเสียงดีนะ ท่านใดที่อยากได้กีตาร์เอาไว้เล่นในวงเล่าหรือว่าจะเอาไปเปิดหมวกอะไรแบบนี้ก็ได้นะตัวนี้ก็ถือว่าโอเค คอมันจับเต็มมือดีนะครับผม ตัวนี้มาสไตล์เคลือบเงานะเวลาเล่นแล้วมันก็เข้ามือดี พวกคออะไรพวกนี้ เดี๋ยวลอง strum คอร์ดดูลูกค้าลองฟังดูแล้วกันเสียงดีนะเสียงใช้ได้เลย โอเคมันอยู่ที่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองปิดแอมนะอันนี้ผมปิดแอมแล้วนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกีตาร์เปล่าๆกันดูนะครับ เบสอุ่นมากเบสนุ่มนะครับผมมันไม่ใสโดดนะมันนุ่มๆใสๆเนี่ยกีตาร์โปร่งที่หลายๆท่านที่อยากจะแนะนำให้เล่นเลย หาคุณภาพเสียงที่อยู่ประมาณนี้เอาไว้เล่นจะกำลังดีมันไม่ใสโดดจนเกินไปเสียงกลางออกไม่เยอะมันจะเน้นพวกความอุ่นๆหน่อยนะครับผม อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่าๆนะไม่ได้ผ่านแอปนะ นี่เอาไว้เล่นหาเล่นในวงลงวงเล่าเนี่ยหากีตาร์เสียงประมาณเนี้ย โอ้เสียงดีนะเนี่ยตัวเนี้ย โอเคตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 2,850 ตามที่ผมลงไว้ให้ในรายละเอียดเลยเป็นไม้หลังข้างมันจะเป็นซีบ้าค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็งานหรูหรามากเลยนะครับผมแล้วก็มีตัวตั้งสายให้ในตัวด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ล็อตถ่าน9โวลต์หล่อเลี้ยงนะครับผมหัวสวยลูกบิดเหล็กตันคอจะเป็นมะฮอกกานีนะครับผมตัดด้วยขอบขาวเป็นกีตาร์ที่ทำออกมาถือว่า ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับงบประมาณราคานี้ก็ถือว่าคุ้มนะ คุ้มเลยบนห้างมีไม่ต่ำกว่า 3,500 นะครับผมรุ่นนี้ก็ถือโอเคสายที่ติดมาก็เป็นสายเบอร์ 10ก็กำลังดี เสียงดีด้วยมันจะมีอยู่2ทรงนะมันจะมีทรง Cutaway กับทรง D นะครับผม เป็นทรงเต็ม โอ้เล่นดีมากเลย โอเคราคาอยู่ที่ 2,850 ค่าส่งแบบโอนก็150เก็บปลายทางก็อยู่ที่200กรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำในค่าส่งไว้นะครับผมอันนี้ตามที่ผมแจ้งไว้ให้ในรายละเอียดเลยนะครับผม ลูกค้าถ้าเจอในเฟซในเพจในกลุ่มลูกค้าสามารถทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับผมไม่ต้องคอมเมนต์เราเชื่อผม ถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมตอนนี้สินค้ายังมีให้เลือกอยู่นะครับผมยังพอมีนะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้มันขาดไปก็หลายเดือนเลยของเข้ามาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็จริงๆได้มาไม่เยอะหรอกนะครับผมก็มีแค่นิดเดียวนะครับโอเคสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมกีตาร์สวยมากตัวนี้ผมแนะนำให้เล่นเลยนะครับอย่างหลายท่านที่ กำลังเริ่มหัดเล่น หรือว่ามีงบตั้งงบประมาณไม่เกิน 3,000 ตัวนี้ก็น่าเล่นนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ ฝากด้วย Martin Lee LSC14 นะครับผม ขอบคุณครับ